สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน map All Star Tower Defense X เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผมจะมาสอนลง Trial 2ที่อัปเดตเข้ามาใหม่โดยใช้แค่ 4 ตัวเท่านั้น ตัวที่เพื่อนๆต้องมีในการใช้ลงด่านนะครับ1โซโล2ฟีก3ตัวเงินบวก buff ไมดัส4ตัวแช่แข็งอะไรก็ได้ปุ่มสตาร์ทเกมให้เพื่อนๆวางตัวเงิน
ก่อนจะกด
1 ตัวก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยกดปุ่มสตาร์ทเกมเพื่อที่เกมเริ่มเราจะได้เงินเกมเริ่มก็ไม่ต้องรีบนะครับให้เราวางตัวเงินให้ครบ 4 ตัวไปก่อนให้เพื่อนๆอัพตัวเงินไปได้เลยนะครับสำหรับการให้เพื่อนๆเลือกใบเขียวเท่านั้นนะครับพอจะเข้า wave ที่ 5 ให้เพื่อนๆวางฟีกตามผมได้เลยเราจะวางฟีก2ตัวนะครับซ้ายกับขวาอย่าวางชิดหินเกินไปเพราะอาจทำให้ฟีกตีมอนไม่ถึงแล้วผมก็จะวางฟีกไว้ข้างหลังอีก 2 ตัวนะครับเพราะผมวางฟีกได้เพิ่ม 1 ตัวมี
พอฟรีตัว
buff บวก1เพชรมินสามารถวางเพิ่มได้1 ถ้าใครไม่มี
ตัว
buff นี้ก็สามารถวางข้างหลังไว้ 1 ตัวแล้วก็อัพให้ตันแทนก็ได้นะส่วนตัวแช่แข็งผมจะวางซ้ายกับขวาให้เพื่อนๆวางตามในคลิปได้เลยนะแล้วเพื่อนๆอย่าลืมอัพฟีกตรงกลางตัวละ
ครับ นะครับ
1-2 ขั้นนะครับพอทำเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดอัปเกรดตัวเงิน auto ได้เลยจนตันพอ wave ที่ 10นะครับให้เพื่อนๆเอาโซโลมาวางไว้ปีกข้างละ 1 ตัวแล้วก็ตรงกลาง 1 ตัวบอสอาคาอินุจะโผล่มาตรงนี้นะครับมันเป็นทางลับสำหรับ
ตัวนะครับ
Trial แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับให้อัพฟีกตัวหลังให้ตันได้เลยแช่แข็งอีก
สอง
2 ตัวที่ยังไม่ได้วางให้วางไว้คู่กับฟีกข้างหลังนะครับพออัพตันทุกตัวหลังจากนี้ก็ปล่อยยาวๆเลย พอ wave 15ให้เพื่อนๆเอาตัวอะไรก็ได้ไปวางใต้หินข้างๆเรือทั้งสองข้างนะครับไว้ตีตัวบนหรือจะขายตัวอื่นทิ้งมาวางไว้ใต้หินก็ได้เพราะจะได้ครบ4ตัวแบบที่บอกไปแค่นี้ก็ผ่านได้แบบชิวๆเลยครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย